สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับซึ่งเป็นวัน สิ้นสุด ของการทำงานของหลายๆท่านนะครับแต่ไม่สิ้นสุดวันทำงานของพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับคลิปวิชาการนะครับวันนี้ว่าจะทำเรื่องคลิปความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างแคลเซียมแมกนีเซียมและโพแทสเซียมเล่าสู่กันฟังนะครับแต่พอดียังไม่เสร็จพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิป เรื่องแคลเซียมแมกนีเซียมและโพแทสเซียมและการใส่ และการแก้ไขนะครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศกันก่อนนะครับว่าพยากรณ์อากาศพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มาดูพยากรณ์อากาศของภาคอีสานนะครับตอนบนเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเขาคาดการณ์ไว้อย่างนี้นะครับ 17-19 กันยาเนี่ยจะมีฝนประมาณ 40-60% นะครับก็จะมีบางพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก ถ้าระดับนี้นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ 18-19 ถึงวันอาทิตย์เนี่ยฝนก็จะยังน้อยอยู่ในเขตภาคอีสานนะครับ ส่วน 17-22 เนี่ยช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีพายุเข้าก็จะเข้าในช่วงนี้นะครับเพราะฝนเนี่ยสูงถึง 60-80% นะครับยังไงพี่น้องทางฝั่งอีสานก็ระมัดระวังไปด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ก็คือวันที่ 16 กันยาจนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ นะครับเป็นวันที่ 17 กันยา ก็จะมีฝนนะครับฝนเนี่ยอยู่บริเวณจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนสุโขทัยตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ยก็จะมีกรุงเทพปริมณฑลสิงห์บุรีลพบุรี อุทัยธานีอ่างทองนะครับกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะมีชลบุรีระยองจันทบุรีตราดส่วนภาคใต้ก็จะมีระนองนะครับแล้วก็ตรังสตูลส่วนภาคอีสานเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับในวันพรุ่งนี้ ก็คือถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยโซนอีสานเนี่ยแทบจะไม่มีฝนเลยนะครับมีฝนก็น้อยอยู่พอสมควรนะครับประมาณสัก 40-60% ส่วนภาคเหนือก็จะมีประมาณสัก 60% นะครับ ส่วนภาคกลางก็จะมีบ้างเล็กน้อยแต่ไปอยู่ภาคตะวันออกเนี่ยยกเว้นสระแก้วนะครับก็จะมีอยู่เยอะกว่าภาคอื่นนะครับ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถ้าดูตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย ถ้าภาคอีสานจะมีฝนเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับประมาณ 3 ทุ่มของวันนี้วันที่ 16 กันยานะครับ ก็อยู่แถว หนองบัวลำพู จังหวัดเลยนะครับแถวๆนี้แล้วก็ภาคกลาง เหนือตอนล่างกลางตอนบนตรงนี้ก็จะเป็นแถว สิงห์บุรีอุทัยธานีอ่างทองลพบุรีถ้าภาคเหนือก็กำแพงเพชร สุโขทัยตากแถวๆนี้นะครับพิจิตร จะเป็นโซนนี้ส่วนภาคใต้ก็จะมีแถวระนองนิดหน่อยนะครับ มาดูภาพนี้นะครับ ภาพถ่ายที่กรมอุตุนิยมวิทยาทำไว้นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นแดงๆเนี่ย หมายถึงร่องหย่อมความกดอากาศต่ำเพราะนั้นวันนี้เนี่ยร่องมรสุมที่พัดผ่านเนี่ยก็จะมีพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสานนะครับ แต่จะมีฝนแถวๆเนี้ยที่เป็นกลุ่มเมฆดำๆตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลาง เหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับแต่ถ้าเป็นภาคเหนือสุดๆก็จะเป็นเชียงใหม่ นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นใน วันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีฝนน้อยเพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้นะครับ ก็มีกำลังไม่ค่อยแรงกำลังอ่อนพัดเข้าสู่ประเทศไทยและทะเลอันดามันนะครับก็ทำให้แถวฝั่งภาคใต้ภาคตะวันออกจะยังไม่ค่อยมีฝนมากนักนะครับและประเทศไทยจะยังมีฝนมากนัก จนถึงสัปดาห์หน้านั่นแหละนะครับถึงจะมีฝนเยอะพอสมควรนะครับมาดูพยากรณ์อากาศ webwindy.com ก่อนนะครับณช่วงนี้เนี่ยคือ 3 ทุ่มของวันพฤหัสที่อัดคลิปนี้นะครับก็จะมีแถวภาคเหนือเนี่ยนะครับ เชียงรายพะเยาน่านลำปางลำพูน แพร่อุตรดิตถ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงเพชรสุโขทัย ตรงนี้นะครับจังหวัดตาก แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีฝนอยู่ในช่วงนี้ ภาคอีสานทุกจังหวัดปราศจากฝนภาคกลางเกือบทุกจังหวัดก็จะมีโซนหน่อย เหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ยก็คือนครสวรรค์ตรงนี้นะครับก็จะมีฝนบ้างเล็กน้อยนะครับภาคตะวันออกไม่มีภาคใต้ก็ไม่มีนะครับไปจาก 3 ทุ่มของวันพฤหัสนะครับ พอเข้าสู่เที่ยงคืนนะครับของวันศุกร์ นะครับ ประมาณสักตี 2ภาคเหนือก็จะมีฝนตรงนี้นะครับแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงนี้นะครับสีเหลืองเนี่ย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็จะเป็นตกอยู่เป็นประจำตรงนี้นะครับเพราะว่า มันติดกับฝั่งพม่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาตรงนี้นะครับแถวอำเภอขุนยวมกับอำเภอแม่แจ่มนะครับอันนี้แม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอ ขุนยวม นะครับ ที่ทำให้ฝนตกเนี่ยอยู่พอสมควรหมายถึงว่าตกเป็นบริเวณไม่ใหญ่ประมาณอำเภอ2อำเภอที่กล่าวมานะครับ ไปกันต่อจากตี 2ของวันศุกร์นะครับ ในช่วงเช้า ทางฝั่งอีสานเนี่ยนะครับ ช่วงเช้าก็จะปรากฏเมฆฝนประมาณสักตี 5ก็อยู่แถวบึงกาฬนครพนมสกลนครขอนแก่นนะครับ มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ นะครับส่วนนี้จะตกประมาณสักตี 5ก็คงไม่แรงนะครับตรงนี้ถ้าเป็น เมฆแบบนี้แล้วก็ ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ ไปต่อจากตี 5ของวันศุกร์ ประมาณสัก 8-9 นาฬิกานะครับก็ยังไม่มีฝนจนถึง 10 นาฬิกาก็ปราศจากฝนนะครับ ทีนี้จะเริ่มมีฝนประมาณช่วงบ่าย 2นะครับเห็นกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับ ภาคใต้เนี่ยไม่มีถ้าจะมีก็มีแถวเพชรบุรีแถวๆเนี้ยนะครับภาคใต้ มีนิดหน่อยแล้วก็ภาคกลางก็จะมีน้อยจะไปอยู่แถวภาคเหนือ ก็เชียงราย น่าน จังหวัด พะเยาตรงนี้นะครับเชียงรายพะเยาน่านแล้วก็ลำปาง แพร่อุตรดิตถ์นะครับก็จะมีไล่ลงมาก็จะเป็นกำแพงเพชร สุโขทัยพิจิตรโซนนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่ ก็ประมาณสักบ่าย 2เนี่ยก็จะฝนฟ้าอากาศก็อยู่แถวทางภาคเหนือเป็นหลักนะครับก็ตกไม่แรงเท่าไหร่นัก จาก 12 13 นาฬิกานะครับเข้าสู่ประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยฝนภาคเหนือก็จางแล้วภาคกลางก็ไม่มีสำหรับวันนี้นะครับภาคกลางมีน้อยมากภาคใต้ก็มีน้อย พอเข้าสู่ 19 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เนี่ยฝนจะเคลื่อนขยับมาทางภาคอีสานนะครับมาดูกันว่า โซนของภาคอีสานเนี่ยจะเป็นจังหวัดไหนนะครับ ถ้าหากดูตามพยากรณ์อากาศตรงนี้นะครับของเว็บ windy.com เนี่ยนครราชสีมาเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ขอนแก่นชัยภูมิ นะครับ แล้วก็อุดรธานีหนองคาย จังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ด สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหาร ตรงนี้นะครับเขตตรงนี้จะมีฝนประมาณ 19 นาฬิกานะครับ มีเฉพาะในภาคอีสานโซนที่ผมกล่าวมา ไปต่อจาก1ทุ่มนะครับ จะมีฝนเพิ่มอีกไหม ถ้าเริ่มจาก1ทุ่มเนี่ยนะครับถ้าดูฝนเนี่ย1ทุ่ม3ทุ่ม นะครับ1 2ทุ่ม3ทุ่ม3ทุ่มก็เริ่มจางแล้วนะครับฝน เพราะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าในเขตส่วนภาคอีสานนะครับจะมีฝนตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มประมาณชั่วโมงเดียวแค่นั้นนะครับ ถึง3ทุ่มก็จะจางไปแล้ว จนถึงเที่ยงคืนนะครับ จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็ไม่มีฝน ทั่วทุกภาคเลยภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ ไม่มีฝนเลยนะครับ ก็ขอสรุปพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็นวันที่ ฝนเนี่ยน้อยอีกวันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามภาคเหนือ ก็จะมีช่วงในช่วงบ่าย นะครับส่วนภาคอีสานเนี่ยฝนจะมีในช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่ง นะครับก็จะอยู่ในเขตขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับนครราชสีมาอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออกเนี่ยไม่มีฝนภาคใต้ก็มีฝนน้อยมากนะครับ เพราะนั้นเป็นวันที่ มีฝนน่าจะน้อยสุดประจำสัปดาห์นี้เลยก็คือวันพรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าดูพยากรณ์เนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เขาคาดว่านะครับกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ หลายพยากรณ์หลายสำนักเนี่ยคาดว่าจะเกิดเป็นพายุนะครับพายุพัดเข้าสู่สปป.ลาวและเข้าสู่ไทยนะครับพี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้ให้ดีนะครับจะเกิดจริงไหมเขาบอกว่าประมาณวันที่ สัปดาห์หน้าเนี่ย20 21 22เนี่ยมันจะจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับ พยากรณ์อากาศเนี่ยมันจะมีความคลาดเคลื่อนไปตลอดเวลา เราก็ดูไว้ว่ามันอาจจะเป็นจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้ามัน ไม่เกิดพายุมันก็มีผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับไปดูกันว่า ในช่วง 20 21 22 23เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นไหมขอเลื่อนมาทางวันที่ 20 เลยนะครับ พอวันที่ 20 เนี่ย จะเกิดหย่อมกดอากาศต่ำ ถ้าคาดการณ์เนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มพายุแล้วนะครับตรงนี้วันที่ 20 นะครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อยู่ฝั่งประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็เข้าสู่กัมพูชาส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้อยู่ฝั่ง ประเทศเวียดนามขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามแล้วนะครับวันจันทร์ช่วงบ่ายๆทีนี้เข้าสู่วันอังคาร วันอังคารก็ยังอยู่ในเขตโซนประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็เข้าสู่สปป.ลาว ไทยเนี่ยจะได้รับผลกระทบในวันอังคารประมาณวันที่อังคารที่ 21 นะครับในโซนภาคอีสานจะโดนก่อนเพื่อนกับภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกทุกจังหวัดภาคอีสานก็ทุกจังหวัดถ้าจะตกแรงก็ตรงนี้นะครับจังหวัดนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามยโสอุบลราชธานี นะครับจะตกแรง จากวันอังคาร 16 นาฬิกานะครับ ก็จะจางนิดหนึ่ง จนถึงประมาณ 5 ทุ่มฝนก็จะเคลื่อนคล้อยอยู่ทางอีสานตอนบนจะหนักหน่อยแถวเลยนะครับเลยขอนแก่นอุดรธานีโซนนี้นะครับ ไปจากวันอังคารจะมีฝนเพิ่มอีกไหมนะครับถ้าเข้าสู่วันพุธประมาณตี 3นะครับ เริ่มเห็นอะไรแล้วไหมครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงๆเนี่ยอยู่แถวจังหวัดไหนเนาะขอนแก่น นะครับขอนแก่นกับชัยภูมิ ตรงนี้นะครับจะตกแรงแล้วก็ จะกินพื้นที่ขอนแก่นร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับตรงนี้ ชัยภูมิที่ต่อกับขอนแก่นเพราะนั้นประมาณตี 3วันพุธเนี่ยยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ในลักษณะนี้นะครับ มาดูพายุกันต่อจากวันพุธนะครับตี 3 นะครับ ไปถึง8โมง พายุก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพายุตัวนี้ก็จะยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาแถวๆเนี้ยมหาสารคาม ตกหนักถึงหนักมากอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ถ้าเป็นตามพยากรณ์อากาศตรงนี้นะครับ ไปจาก8โมงนะครับ ถึงตอนเที่ยงเนี่ยนี่ตอนเที่ยงเนี่ยรู้สึกว่า จะมีกระจายในภาคอีสานแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับแถวขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมานะครับตรงนี้ ไปต่อจากช่วงเที่ยงนะครับ ของวันพุธที่22พอเลยช่วงเที่ยงไปแล้วนะครับ กลุ่มพายุเมฆฝนตรงนี้ ประมาณสักทุ่มหนึ่งก็จะไปสู่โซนภาคกลางนะครับภาคกลางตอบเลยว่าทุกจังหวัดเลยนะครับเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับ ถ้าเป็นแถวนี้ก็จะเป็นอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรี ชัยนาทอุทัยธานีมีหมดทุกจังหวัดเลยภาคกลางนะครับแต่ว่าแถว ภาคเหนือตอนล่างเนี่ย ก็จะมีพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับโซนๆเนี้ยจะมีฝน หนักถึงหนักมากไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ไปจากวันพุธนะครับ จนถึงตีหนึ่งของวันพฤหัสภาคกลางก็จะโดนถล่มหนักเลยนะครับ ภาคกลางเองก็เตรียมตัวไว้หน่อยนะครับพี่น้องภาคกลาง ถ้าวันที่22 23เนี่ยถ้าเป็นตามภาพนี้นะครับน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ไปจากวันพฤหัสนะครับ เข้าสู่ช่วงประมาณสัก8โมงพายุก็จะเริ่มเคลื่อนออกจากประเทศไทยแต่เป็นหนักแถวจังหวัดตากอำเภอแม่สอดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิแล้วก็เข้าสู่พม่านะครับ วันพฤหัสก็ ประมาณสักบ่ายสองก็ยังอยู่ไทยอยู่นะครับ จนถึง 18 นาฬิกานะครับ ไทยก็จะมีฝนตกประปราย มีโซนหนักบ้างโซนไม่หนักบ้าง นะครับพายุก็จะออกจากไทยก็เข้าสู่ฝั่งพม่าต่อไปนะครับ ก็คาดการณ์ถ้าเกิดพายุนะครับก็จะเป็นช่วงวันที่22กับ23นะครับ21ในช่วงดึกๆหน่อยแล้วก็22 23จะเป็นช่วงที่ตกแรงจะมีภาค อีสานกับภาคกลางโดนหนักกว่าเพื่อนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ถ้าใครไม่ได้น้ำช่วงนี้ก็ ถือว่า ฝนอาจจะไม่เป็นใจนะครับแต่ถ้าพยากรณ์อากาศตามนี้เนี่ยอีสานกับกลางเนี่ยได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ถ้าพ้นจากช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีพายุเข้ามาอีกไหมนะครับก็ลุ้นว่า22 23ก็ขอให้พายุเข้ามาแล้วกันนะครับ เพราะว่าโซนแถวบ้านผมเนี่ย นะครับอยู่แถวภาคอีสานเนี่ย น้ำก็มีเพียงนิดเดียวนะครับน้ำมีเพียงนิดเดียวก็พอได้หว่านปุ๋ยบ้างแค่นั้นถ้าฝนไม่ตกมานะครับ เลยจากช่วงนี้แล้วเนี่ยคงไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับแถวบ้านผมเนาะนะครับมันเป็นที่สูงสักนิดหนึ่งครับ ถ้ามาตามพยากรณ์อากาศเนี่ยก็คงจะได้เกี่ยวกันอยู่พอสมควรนั่นแหละนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับพี่น้องทางภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือนะครับก็ยังไงก็ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วมด้วย22 23นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ